คนเจ้าชู้ดูอย่างไรคะนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่มาจากกระแสที่กำลังดังณตอนนี้เนาะอย่างที่บอกวันนี้เราไม่ได้เจาะลึกวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับเราเอาเป็นภาพรวมของหลายๆวิชารวมกันแล้วกันนะใครว่างๆก็มาฟังมาพูดคุยมา discuss กันมาให้ความเห็นกันแล้วกันนะจริงไม่จริงก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้ในการประเมินได้นะครับใช้วิจารณญาณด้วยเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับยิ่งถ้าใครมีหลายๆอย่างในคนคนเดียวกันเนี่ยก็ยิ่งน่าสงสัย <laughs> ก็ยิ่งน่าสงสัยนะใช่ไหมนะฮะคู่อื่นนะครับมีอีกก็คือคู่สองแปดหรือแปดสองนะครับเอ่อไม่ได้เป็นความเชื่อนะแต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ศึกษามาในวิชาโหราศาสตร์ไทยวิชาเลขศาสตร์ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าเลขแปดสองเนี่ยจะร้ายกว่าเลขสามสอง แปดสองสองแปดเนี่ยนะครับนะจากประสบการณ์การเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยเลขแปดมันมีความหมายถึงลับลับด้วย ลุ่มหลงด้วย เลขสองหมายถึงจิตใจสภาพจิตใจ เวลาที่ใครมีสองแปดแปดสองจะหมายถึงมีจิตใจที่ลุ่มหลงก็ได้หรือจิตใจที่หรือว่ามีความรักความจิตมีสภาพจิตใจแบบลับๆบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องรักสามเศร้าเจ้าชู้แต่ว่าแค่ไม่ค่อยเปิดเผยเราคิดเป็นกลางแล้วกันสำหรับสำหรับในเบอร์โทรบัตรประชาชนนะ อ่าส่วนแปดสองมีความหมายหนึ่งสองแปดแปดสองมีความหมายหนึ่งก็คือมีความลุ่มหลงในความรักก็ได้ดังนั้นอาจจะหมายถึงว่าเวลารักใครนะโอ้โหให้หมดเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเสียจนไม่เหลือความเป็นตัวตัวเองเลยยอมเพื่อเขาด้วยก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือมีมีความรักที่แบบว่าฉัน ฉันลุ่มหลงอะ เรื่องเซ็กก็ได้เรื่องบนเตียงก็ได้นิสัยเขาก็ได้ติดเกมติดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยติดสุราติดเหล้าอ่าติดเที่ยวกลางคืน ติดพนันอะไรเงี้ยนะอ่ะอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือพูดง่ายๆคือว่าใครมีคู่นี้แล้วมักจะแบบว่าให้ความรักมันพาไปถ้าเจอความรักที่ดีมันก็ดีไงบางคนแบบเจอสามีหรือเจอแฟนที่แบบเจอภรรยาที่แบบเขาพาเราไปในทางหาเงินทำมาหาเงินกันก็คลั่งไคล้หาเงินเลยก็มีนี่คือไอเดียทีนี้อย่างที่บอก เราจะเอาคู่นี้มาตัดสินว่าคนนี้เจ้าชู้ยังไม่ได้ถ้าในเชิงโหราศาสตร์ไทยจะตัดสินได้เนี่ยมันต้องชัดเจนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจิตใจต้องอ่อนไหวด้วย นะครับซึ่งการดูในโหราศาสตร์ไทยว่าจิตใจต้องอ่อนไหวมันลึกมากเลย ไม่ว่าจะเป็นดูตนุเศษดูอะไรนี่เราไม่พูดถึงกันแล้วกันนะฮะอ่าแต่ว่าถ้าในเอาเอาดังนั้นผมก็เลยอย่างอย่างที่บอกว่าอย่าเอาแค่ใครมีเลขบัตรประชาชนสองแปดแล้วบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่อนไหวยังไม่ใช่แต่แค่เขามีโอกาสสูงมากที่จะต้องเจอเรื่องซับซ้อนทางความรักอย่างน้อยๆเนี่ยสักครั้งหนึ่ง